สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแสมแพมนะครับ แสมแพมออกมาโพสต์นะครับ ยาวมาก ซึ่งแสมแพม เป็นอวตาร <coughs> แต่ เป็นอวตารที่ไม่ค่อยชอบดราม่านะครับ แสมแพมก็เป็นช่อง YouTube ที่ชอบเปิดหนัง ผมก็เข้าไปดูหนังช่องแสมแพมบ่อย แต่วันนี้ครับมันเกิดอะไรขึ้นกับแสมแพมครับ <coughs> มีใครไปโพสต์ว่าแสมแพมหรือเปล่า แสมแพมออกมาโพสต์ยาวเหยียดระบายยาวเหยียดระบายความในใจหมดเลยครับ เอฟ ซี ครับ แล้วก็ โพสต์ถึงใครบุคคลนั้น ผมก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่แสมแพมโพสต์มันหมายถึงความถึงใคร เพราะว่าแสมแพมก็ คือเขาปิดหมดเลยนะ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวเรามาอ่านสิครับนะ อันนี้เราต้องเสนอข่าวครับ แล้วเราก็เสนอข่าวตรงไปตรงมาไม่บิด นะครับ ก็เสนอข่าวตามที่แสมแพมโพสต์เลยนะครับนะ เอฟ ซี ครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับแสมแพมนะครับ แสมแพมไม่ค่อยดราม่านะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบดราม่าด้วย แต่วันนี้ แสมแพมทำไมโพสต์ มาครับ เรามาดูแสมแพมระบายความในใจกัน แสมแพม เปิดหนังทำหนังยังโดนเลย เอาตรงๆนะครับ ไม่เคยให้ความสำคัญกับผู้หญิงเพี้ยนคนนี้เลย นึกว่าหายสาบสูญไปนานแล้ว เจออีกทีล่าสุดมีคนแคปมาให้ดูนิสัยเดิมๆ พฤติกรรมเดิมๆ แก้ไม่หาย เดี๋ยวก็คงพิมพ์และแล้วลบอีก เพ้อเจ้อมโนเก่งที่กล้าพูดเพราะเคยเจอมากับตัวเอง เพ้อเจ้อใต้คลิปของผมวุ่นวายจุนจ้านเอาชุดความคิดของตัวเองมาจินตนาการไปเรื่อยเรื่องของคนอื่น ความเพี้ยนความบ้าความฟุ้งซ่านของคุณนะควรจะให้คนอื่นเป็นคนมอง จะดีฝ่านะ ว่าคุณเป็น เป็นในแบบที่ผมพูดมาหรือไม่ที่สำคัญผมไม่รู้จักคุณไม่สนิทกับคุณแต่ที่แต่แต่ที่ แสนรู้แสนแหลนเนี่ยนะครับพรรณนาโวหารเวิร์นเวิร์นเวอร์ไปเรื่อยคนที่เขาสนิทกับผม ผมคุยกับอ่าผมคุยกับผมคุยกับผมทุกวันเขายังไม่แสนรู้สู่รู้เท่าคุณเลยคุณเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวมากสำหรับผม และรู้สึกชีวิตน่าจะมีปัญหามีปมกับการใช้สื่อโลกออนไลน์ ไม่ไหวก็ควรพักเถอะในส่วนเรื่องที่ว่าให้คนอื่น ก่อนจะไปตั้งเป้าหมายให้คนอื่นเป็นดังใจตัวเอง หรือมีอคติกับใครเคยสำรวจตัวเองบ้างไหมครับ อ่า เคยคุยกับเคยคุยกับคนรอบข้างบ้างหรือเปล่าหรือไม่มีใครคบหรือไม่มีสังคม รู้ไหมในสิ่งที่คุณเพ้อแต่ละอย่างบังเอิญมีคนแคปมาให้แล้วก็กดลิงก์ไปดูนั้นและมันคือ พฤติกรรมของคุณทั้งนั้นที่สำคัญเลยนะ คนที่มีความปกติทางอารมณ์มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีถึงแม้จะเป็นสังคมในโลกออนไลน์ต้องมีเพื่อนถามตัวคุณมีเพื่อนบ้างไหมอีกอย่างนะ คนที่เข้ามา ท่องโลกโซเชียลที่เขาติดตามข่าวในจักรวาลสี่กอจะเป็นอวตารหรือการใช้รูปจริงชื่อจริง มาใช้ส่วนมากก็เป็นเพื่อ รับชมความบันเทิงมาติดตามข่าวสารก็ใช้ account เดิมกัน แต่ประเภทสมัคร account หลายๆ account เปลี่ยนชื่อไปมาทำเพื่ออะไร วันนี้ผมขอให้ความสำคัญสนองความเพี้ยนของคุณสักหน่อยก็ได้ ก็แล้ว เอาเถอะครับ อย่าคิดว่าคุณ ปิด account แล้ววีรกรรมเก่าๆเคยคอมเมนต์อะไรไว้บ้าง จนคนอื่นทนไม่ไหวอย่าคิดว่าไม่มีร่องรอยวีรกรรมที่ทำไว้นะครับ ถึงคุณจะลบ account ไปแล้ว คิดว่าทุกอย่างจะหายไปคิดผิดนะครับ มีคนเขาแคปเก็บไว้หมด ถือว่าโชคดีมาก ที่พี่ๆเขายังเก็บไว้ต้องขอบคุณมากที่ส่งข้อมูลมาให้กับผมนะครับสำหรับคุณนะ ถ้ารู้สึกไม่สบายไปพบแพทย์เถอะ <laughs> ไปพบแพทย์เถอะ นะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะ โลกโซเชียลอย่าไปจริงจังมาก อย่าไปตัดสินใคร ไม่รู้จักเขาดีพอ ฝากหน่อยนะ ถ้ายังไม่หยุดบ้าเดี๋ยวจะให้เห็นอะไรดีๆ ไม่ได้ขู่นะ ถูกผม อ่า ถูกผมอาจเป็นอวตารสำหรับคุณ เพราะคุณเข้าไม่ถึงผมไง แต่ไม่ใช่สำหรับทุกคนที่คิดว่าผมเป็นอวตาร โดยเฉพาะคนเข้าถึงผมได้อยู่ในอยู่ในวานซีกอมา ไม่เคยใช้คำว่าพฤติกรรมน่ากลัว โรคประสาทอ่อนๆ กับผู้หญิงคนไหน แต่ต้องยอมกับคุณ พิจารณาตัวเองหน่อยก็ดีนะคะ ก็ดีนะ ถ้ามันใจดี ถ้ามั่นใจดีว่าดี แล้วเป็นอยู่ก็เอาที่คุณสบายใจ สำหรับผมคุณเป็นผู้หญิงที่ฟุ้งซ่าน อะไรจินตนาการเก่ง ที่สำคัญทัศนคติอ่อนค่อนข้างแปลกๆ การที่ผมออกมาตอบโต้คุณ ผมไม่ต้องกังวลผลลัพธ์ที่ใครจะคิดยังไง ไม่ใช่เรื่องของไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องเอามาลกสมอง ผมสบายใจและตัดสินใจดีและที่จะโพสต์แบบนี้หลายเรื่องที่ผ่านมาจะให้ทำถูกใจทุกคนหรือแม้แต่ถูกใจคุณเป็นไปไม่ได้ครับ ผมถือว่าดีที่สุดเท่าผมทำได้เป็นสิ่งสบายใจที่สุดสำหรับผม สุดท้ายจะเป็นไงก็ช่างมันบอลอหลายท่านที่เข้ามาอ่านอาจไม่เข้าใจว่าผมโพสต์ถึงใครรอก่อนนะครับ ทุกอย่างมีเวลาของมันความอดทนอดกลั้นของผมก็เช่นกัน เมื่อถึงจุดต้องพูดตอบโต้กับผู้หญิงเพี้ยนคนนี้ ใช้ความจริงเข้าสู่ด้วยหลักฐานเข้าสู้ด้วยหลักฐานพยาน เพราะทุกช่วงเวลาในการสนทนาคือที่สาธารณะ ทุกคนเข้าถึงได้การลบ account ไม่ได้ช่วยให้ความจริงหายไป ครับ อวตารแล้วไง อย่าเอาคำว่าอวตารมาเด้อค่ามาด้อยค่าดิสเครดิตคนอื่น อย่างน้อยคิดดูแล้วกัน ขนาดอวตารยังรู้สึกได้เลยความคิดจินตนาสูงของคุณมันไปคุกคามคนอื่นหรือไม่ ไม่รู้ให้ถามไม่ใช่ให้การไปคิดเองแล้วเพ้อเจ้อเพี้ยน ในพื้นที่ของคนอื่น ที่ผ่านมาผมยังเห็นโหแม่งยาวมากแสบมือระบายยาวมาก ที่ผ่านมาผมยังเห็นถึงความเป็นผู้หญิงยังให้เกียรติคุณนะ แต่ตอนนี้คงไม่ต้องเกรงใจและให้เกียรติผู้หญิงอย่างคุณอีกต่อไป ไม่สมควรได้รับเกียรติจากผู้ชายแบบผม ไม่รู้จักไม่สนิทไม่เคยคุยส่วนตัวยิ่งควรมีความเกรงใจ ควรมีมารยาทถูกต้องครับการไม่ชอบกันไม่พอใจกันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วบนโลกออนไลน์แต่การตัดสินคนอื่นเป็นต้องอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้และพร่ำเพรื่อภาวนาผมไม่ผมว่าไม่สมควรแม้แต่ในพื้นที่ช่องของผมเองที่ผ่านมาไปคิดดีๆนะไม่มีใครเขาปกป้องผมหรอกแต่เขาทนเห็นพฤติกรรมพร่ำเพรื่อเพี้ยนของคุณไม่ไหวเพราะมันหลายครั้ง อีกอย่างคนแบบผมถ้าจะตอบโต้คุณตบผมตอบโต้เองไม่ต้องไปบอกใครมาตอบโต้แทนทุกคนที่ตำหนิคุณไม่มีใครใช้คำหยาบคายใช้คำพูด นะครับภาพด้วยซ้ำใช้เหตุผลเพียงแต่คุณไม่ยอมรับความจริงไม่อย่างนั้นคุณจะลบคอมเมนต์หนีลบ account ทำไมตัวคุณเองย่อมรู้อยู่แก่ใจ นะครับขอ spoil แค่นี้ก่อน แต่เชื่อว่าที่ผมโพสต์มาพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมมาพอจะเดาออกได้ผู้หญิงเพี้ยนเพ้ออ่าเพ้อเข้าเส้นคนนี้คือใครขอบคุณที่อ่านจนจบนะครับ อ่ะ สิบสี่จุดสี่ห้า ยังไม่จบอีกนะ เพิ่มเติมนะครับโพสต์ของคุณไม่มีวันไม่มีแค่วันนี้หรอกที่ลบไปแล้วไม่ถึงไม่เกี่ยวกับผมโดยตรงก็เถอะการที่จะระบายความรู้สึกถึงใครสักคนยาวๆไม่ผิดหรอกถ้าคนที่คุณพูดถึง ไม่ได้มาอยู่ในวงสังคมในจักรวาลสีกอคงไม่มีใครเข้าไปอ่านให้ความสนใจหรือ ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครไหนๆก็ได้มีโอกาสได้อ่านแล้วขอเผือกนิดนึงที่คุณลบไปแล้วชุดความคิดที่อยากให้ผู้ชายในฝันที่คนที่เข้ามาหาคุณต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ก่อนอื่นสับเลยสำรวจตัวเองเคยสำรวจตัวเองก่อนนะครับสิ่งที่เขียนมาเป็นสิ่งที่ตัวคุณเองได้ทำอยู่เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่หรือ เปล่า คุณไม่ชอบสิ่งไหนก็อย่าไปทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบสิครับไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายจิตใต้สำนึกความเป็นมนุษย์พื้นฐานจิตใจของแต่ละคนมีความให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่แล้วต้องเก็บมาคิดแล้วนะครับถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยลกสมองก็เถอะทำไมเราเป็นผู้หญิงแท้ๆผู้ชายบางคนถึงไม่ให้เกียรติเราเลยทั้งที่เขาให้เกียรติทุกคน อะไรนะไร้สาระ นั่งโกหก อ่ะ เรามาอ่านคอมเมนต์กันสิครับไหนๆก็ไหนๆแล้วยาวไปยาวไปยาวไปแสงมึงยาวไปนะกูหาทัวร์ให้แสงก่อนนะครับนะอืม นะครับ มาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ครับนี่คือคำพูดของนางที่โพสต์พอดีผมเบลอร์ไว้หมดแล้ว เบอร์เอ่อเบลอร์ไม่หมดมีคำว่าแม่น้องติดมาด้วยใครผ่านมาอ่านจะเข้าใจผิดได้ไม่อยากมีดราม่าเดี๋ยวเอาไปขยายความผิดเข้าใจกันผิดๆอีกนางโพสต์ว่าเออพอนึกย้อนไปเออมันก็ตลกดีนะเถียงเฮ้ยไร้สาระมากๆ ทะเลาะกันเรื่องอีอีน้ากระลอกนี่เรื่องแม่น้องนี่ตอนนั้นอีฮีสั่งให้เราไปดูช่องแม่น้องเราก็แบบไม่กูต้องกูต้องดูคิดว่ากูว่างมากเหรอแล้วทำไมกูต้องเข้าไปดูคนนั่งโกหกวะ โอ้โหมึงโพสต์ยาวอย่างนี้เหรอฮะ ฝากกูจะเรียนจบปริญญากูหมดค่าติวเตอร์ไปเป็นแสน มึงคิดว่ากูดูไม่ออกเหรอว่าโกหกอ่ะกูมีสมองค่าสั่งอะไร สั่งอะไรเป็นพ่อกูเหรอคือตอนนั้นอยากพิมพ์แบบนี้นะแต่ก็แบบช่างแม่งเหอะจะเถียงเอาเหรียญกล้าหาญเหรอเออเราก็ลบโพสต์ไปจบๆคร่าวๆนะครับเอาแค่ประเด็นนี้เลยเอาแค่ประเด็นที่เบลอร์ไม่หมดย้อนกลับไปตอนนาง ตอนผมยังลงคลิปแม่น้องสนุนแม่น้องแน่แน่นอนใครรออคติหรืออะไรก็ตามที่ไม่เข้าใจในตัวแม่น้องผมจะบอกให้ดูคลิปเต็มไปฟังด้วยตัวเองผม ที่ผ่านมาทำช่องใครเห็นต่างน้อย คนนะที่ผมจะด่าส่วนมากจะใช้เหตุผลคุยคิดต่างเห็นต่างเป็นเรื่องปกติ อยู่แล้ว นอกจากมาด่าผมผมถึงด่ากลับขอขยายฟาร์มแค่นี้ครับจะจะได้ไม่เอาไปคิดเองเออเองพอดีเบอร์ไม่หมดขออภัยด้วยไม่อยากลบโพสต์โอ้โห แสมแพม ต้องอย่างนี้สิกูหาทัวร์ให้แสมแพมแล้วนี่ โพสต์ยาวเหยียดเลยโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับ กูหาทัวร์ให้แสมแล้วนะก็ขอเป็นกำลังใจครับนะผู้หญิงประเภทนี้มีเยอะครับแสมนะสู้ๆนะครับ เป็นกำลังกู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 เป็นกำลังใจให้แสม